สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องราวเบื้องหลังกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงโลกเวทมนต์ที่หลายๆ คนรักเลยค่ะ Harry Potter นั่นเอง
ครับ สวัสดีครับ
คือเชื่อว่าหลายคนเป็นแฟนคลับตัวยงเลย แต่เคยสงสัยไหมคะว่า เฮ้ย เบื้องหลังโลกที่มันอลังการน่าทึ่งขนาดนี้เนี่ย จุดเริ่มต้นจริง ๆ มันเป็นยังไงกันแน่
ใช่ครับ อะไรคือแบบจุดกำเนิดไอเดียแรกสุด หรือว่ามีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่บ้างกว่าจะมาเป็นหนังสือ เป็นหนัง เป็นทุกอย่างที่เราเห็นกันวันนี้
วันนี้เราเลยจะมาสำรวจเรื่องนี้กันแบบ เจาะลึกลงไปเลย จากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งที่เราพอจะรวบรวมมาได้นะคะ ทั้งบทสัมภาษณ์ตัวผู้เขียนเอง บทวิเคราะห์ต่าง ๆ หรือแม้แต่เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยในโลกเวทมนต์ที่ถูกสร้างขึ้นมา
ครับ เราจะพยายามปะติดปะต่อภาพรวมให้เห็นกันตั้งแต่มุมมองของ J.K. Rowling เอง ข้อมูลที่อยู่ในจักรวาลอย่างเรื่อง Hogwarts Gringotts อิทธิพลจากโลกภายนอก ไปจนถึงเรื่องเบื้องหลังการตีพิมพ์ แล้วก็สถานการณ์ล่าสุดของแฟรนไชส์นี้ด้วยครับ
คำถามสำคัญเลยก็คือ อะไรกันแน่ที่ทำให้ Harry Potter มันกลายเป็นปรากฏการณ์ที่แบบครองใจคนด้วยทั่วโลกขนาดนี้ อะไรคือส่วนผสมที่มันลงตัว วันนี้เราจะมาหาคำตอบไว้ด้วยกันค่ะ
ครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันก็มาจากหลายส่วนเลยครับ ทั้งบทสัมภาษณ์โดยตรงของ Rowling เอง บทวิเคราะห์วรรณกรรมเปรียบเทียบต่างๆ ข้อมูลจากเว็บทางการอย่าง Wizarding World แล้วก็แน่นอนเรื่องราวการตีพิมพ์ รวมถึงประเด็นเรื่องลิขสิทธิ์ที่กำลังแบบเป็นที่สนใจกันอยู่ตอนนี้ด้วย
งั้นเราเริ่มกันที่จุดกำเนิดไอเดียเลยดีไหมคะ จุดที่มันปิ๊งขึ้นมาครั้งแรกเลย
ได้เลยครับ เรื่องนี้ค่อนข้างดังนะ คือไอเดีย Harry Potter เนี่ยมันผุดขึ้นมาตอนโรลลิงนั่งอยู่บนรถไฟครับ
อ๋อ ที่รถไฟ delay ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ รถไฟจากแมนเชสเตอร์จะไปลอนดอน เมื่อปี 1990 ตอนนั้นรถไฟ delay ไปตั้ง 4 ชั่วโมงเนี่ยครับ
โห นานเหมือนกันนะคะ
แล้วประเด็นคือ ตอนนั้นเธอไม่มีปากกาหรืออะไรที่จะจดได้เลยครับ ก็เลยได้แต่นั่งคิดแบบปล่อยจินตนาการไปเรื่อย ๆ ในหัว
คิดเรื่องเด็กชายพ่อมด
ใช่ครับ ภาพของแฮร์รี่ โรงเรียนเวทมนต์ ตัวละครต่างๆ มันค่อยๆ ผุดเข้ามาในหัวเธอตอนนั้นเลย ซึ่งหลาย ๆ อย่างที่คิดได้วันนั้นก็กลายเป็นแบบแกนหลักของเรื่องจริง ๆ ครับ
ภาพแรกสุดที่ชัดเลยคือตัวแฮร์รี่เองเลยหรือเปล่าคะที่ว่าเป็นเด็กชายที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นพ่อมด
ถูกต้องครับ แก่นเลยคือเด็กกำพร้าผอมๆใส่แว่นที่ต้องเจอเรื่องแปลกๆ รอบตัว แล้วก็มารู้ทีหลังว่าตัวเองเป็นพ่อมด โรลลิงเคยบอกว่าตอนนั้นคือคิดโครงเรื่องหลักๆ ไว้แล้วด้วย ว่าจะเขียนทั้งหมด 7 เล่ม จบที่ Hogwarts
โห คิดยาวตั้งแต่แรกเลยนะคะเนี่ย แต่กว่าจะเป็นรูปเป็นร่าง กว่าจะได้เขียนเล่มแรกออกมานี่ ชีวิตเธอก็เจอเรื่องหนักๆเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ หนักเลยล่ะ ทั้งเรื่องสูญเสียคุณแม่ไปกระทันหัน ซึ่งอันนี้มีผลกับเนื้อเรื่องมากๆ โดยเฉพาะความรู้สึกสูญเสียของตัวแฮร์รี่เอง
อืม จริงค่ะ
แล้วก็ย้ายไปสอนภาษาอังกฤษที่โปรตุเกสไปแต่งงานที่นั่น มีลูกสาวคนแรกคือเจสสิก้า
อ๋อค่ะ
แต่แล้วก็ ชีวิตแต่งงานไม่ราบรื่น ก็หย่าร้างไป
แล้วก็ย้ายกลับมาสกอตแลนด์
ใช่ครับ ย้ายกลับมาเอดินบะระพร้อมลูกสาว แล้วก็ต้นฉบับ 3 บทแรกในกระเป๋าเดินทาง กลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่แบบสถานการณ์การเงินลำบากมากครับ ต้องขอเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล
แล้วก็เป็นที่มาของภาพจำที่เธอมักจะไปนั่งเขียนหนังสือตามร้านกาแฟต่างๆ ตอนลูกสาวหลับ
นั่นแหละครับ เป็นภาพที่คลาสสิกมาก นั่งเขียนในร้าน The Elephant House บ้าง Nicholson's Cafe บ้าง อาศัยช่วงที่ลูกหลับในรถเข็น
ฟังดูเป็นช่วงเวลาที่โห ท้าทายมากเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าจะสร้างโลกที่มหัศจรรย์ขนาดนี้ออกมาได้ภายใต้ความกดดันแบบนั้น
ครับผม
ทีนี้พอพูดถึงการสร้างโลก มันก็ต้องมีเรื่องของแรงบันดาลใจ วัตถุดิบต่างๆ ที่หยิบยืมมาบ้างใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ อันนี้โรลลิงเองก็ยอมรับแบบตรงไปตรงมาเลยว่าเธอหยิบยืมอย่างไม่อาย borrow shamelessly
<laughs> ค่ะ
โดยเฉพาะจากพวกตำนานพื้นบ้าน เทพนิยาย หรือปกรณัมของอังกฤษเอง ซึ่งเธอมองว่ามันเหมือนเป็นหม้อหลอมเทพปกรณัม mythological melting pot ที่แบบรุ่มรวยมาก เพราะมันผสมผสานอิทธิพลจากวัฒนธรรมหลากหลายที่เข้ามาในเกาะอังกฤษตลอดประวัติศาสตร์
แล้วมีอะไรที่แบบชัดๆ บ้างคะที่นักวิเคราะห์หรือแม้แต่ตัวเธอเองชี้ให้เห็น เอาแบบเด่นๆ ก็ได้ค่ะ
ถ้าเอาแบบเด่นๆ ที่คนพูดถึงบ่อยๆ ก็คงเป็นเรื่องโครงสร้างครับ โครงสร้างการเดินทางของฮีโร่ Hero's Journey นี่มีการเปรียบเทียบกับเรื่องดังๆ อย่าง Star Wars เยอะมาก
อ๋อ ใช่ใช่ใช่เคยได้ยินเหมือนกันค่ะ แฮร์รี่เหมือนลุค ดัมเบิลดอร์เหมือนโอบิวัน
ใช่ครับ Voldemort เหมือนเวเดอร์ แนวคิดเรื่องพลังด้านมืด ผู้ถูกเลือก อะไรพวกนี้มันค่อนข้างจะขนานกันไปพอสมควร
นึกภาพออกเลยค่ะ หรือยังตำนานเก่าแก่ของอังกฤษเอง พวกงานเขียนของชอเซอร์อย่าง The Pardoner's Tale ก็เห็นว่าคล้ายกับนิทานสามพี่น้องในเล่มสุดท้ายมากๆเลยนะคะ
ถูกต้องครับ อันนั้นเป็นตัวอย่างที่ดีเลยของการหยิบเอาโครงเรื่องคลาสสิกมาเล่าใหม่ในบริบทของโลกเวทมนต์ นอกจากนี้ก็ยังมีอิทธิพลจากวรรณกรรมคลาสสิกอื่น ๆ อย่างอีเลียด ที่มีการเทียบฉากแฮร์รี่ปกป้องร่างเซดริก กับพวกวีรบุรุษในสงครามกรุงทรอย
โห มีเทียบไปถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ หรือแม้แต่คัมภีร์ไบเบิลก็มีอิทธิพลต่อแนวคิดเรื่องชีวิต ความตาย การเสียสละ การฟื้นคืนชีพ โดยเฉพาะในเล่ม 7 เครื่องรางยมทูตครับคำจารึกบนหลุมศพพ่อแม่แฮร์รี่ หรือคำพูดของดัมเบิลดอร์หลายๆครั้ง
แล้วพวกวรรณกรรมเด็กหรือแนวโรงเรียนประจำอังกฤษล่ะคะ อันนี้น่าจะชัดเจน
ชัดเจนมากครับ โรลลิงเคยบอกว่าเธอชื่นชมงานของ E. Nesbit อย่าง The Story of the Treasure Seekers ที่สร้างตัวละครเด็กได้สมจริงมาก ๆ แบบมีความคิดความรู้สึกเป็นเด็กจริง ๆ ไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่ย่อส่วน
เข้าใจค่ะ
ส่วนแนวโรงเรียนประจำอังกฤษเนี่ย แน่นอนว่ามันมีรากฐานมาจากเรื่องคลาสสิกอย่าง Tom Brown School Days ซึ่งวางขนบหลายอย่างเอาไว้ ถึงเรื่องการแบ่งบ้าน การแข่งขันกีฬา อาจารย์แปลกๆ กฎระเบียบ ซึ่ง Hogwarts นี่คือเรียกว่าเอามาครบเลยครับ
แสดงว่ามันไม่ใช่การสร้างขึ้นมาใหม่จากศูนย์ทั้งหมด แต่เป็นการเอาองค์ประกอบที่คนอ่านอาจจะคุ้นเคยอยู่แล้ว มาผสมผสานปรุงแต่งใหม่ในแบบของตัวเอง
ใช่ครับ หัวใจสำคัญน่าจะอยู่ที่การสังเคราะห์ synthesis มากกว่าจะเป็นการคิดค้นใหม่ทั้งหมด invention ซึ่งตรงนี้ก็นำไปสู่คำถามเรื่องความเป็นต้นฉบับเหมือนกันนะ
อ๋อ หมายถึงว่ามีเรื่องอื่นที่คล้ายๆกันมาก่อนแล้ว
มีครับ มีงานเขียนบางเรื่องที่มีองค์ประกอบคล้ายกันมาก ๆ ออกมาก่อน อย่างเช่น The Worst Witch ของ Jill Murphy
เรื่องนี้เคยได้ยินค่ะ โรงเรียนแม่มด หญิงล้วน ตัวเอกซุ่มซ่ามหน่อย
ใช่ครับ มีคู่ปรับผมบลอนด์มีอาจารย์สอนปรุงยาผมดำ ซึ่งคล้ายกับสเนปมาก จิลเมอร์ฟีเองก็เคยให้สัมภาษณ์ แสดงความรู้สึกแบบหงุดหงิดนิด ๆ กับการเปรียบเทียบนี้เหมือนกัน
ๆ อ้าวเหรอคะ
หรืออีกเรื่องคือ The Books of Magic ของ Neil Gaiman อันนี้ตัวเอกเป็นเด็กผู้ชายใส่แว่น ผมดำ ชื่อทิโมธีอันเตอร์ ที่มารู้ทีหลังว่าตัวเองมีพรสวรรค์ด้านเวทมนต์ แล้วก็ได้นกฮูกเป็นของขวัญด้วย
โห อันนี้ก็คล้ายมากเลยนะคะ แล้วนิวไกแมนว่ายังไงบ้างคะ
นิวไกแมนค่อนข้างจะชิลๆครับ เขาเคยบอกว่าเขาเชื่อว่าโรลลิงไม่น่าจะเคยอ่านงานของเขาหรอก แต่มันก็เป็นไปได้ที่ไอเดียคล้ายๆ กันจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาใกล้ๆกัน เพราะมันอาจจะมาจากต้นแบบ archetype เรื่องเล่าบางอย่างที่อยู่ในวัฒนธรรมร่วมกันอยู่แล้ว
อืม ก็น่าคิดนะคะ ประเด็นเรื่องแรงบันดาลใจนี่คุยกันได้อีกยาวเลยค่ะ แต่ขอขยับไปดูการสร้างโลกเวทมนต์แบบจริง ๆ จัง ๆ บ้างดีกว่า เริ่มที่ศูนย์กลางของเรื่องเลย Hogwarts ค่ะ
ครับ Hogwarts นี่ตามประวัติในเรื่องคือเก่าแก่มาก ก่อตั้งมาร่วมพันปีแล้วครับ น่าจะราวๆศตวรรษที่ 10 โดยพ่อมดแม่มดที่ถือว่าเก่งกาจที่สุดในยุคนั้น 4 คน ก็คือ Godric Gryffindor Rowena Ravenclaw Helga Hufflepuff แล้วก็ Salazar Slytherin
ทั้ง 4 คนมีความฝันร่วมกันคืออยากสร้างโรงเรียนเวทมนต์ที่ดีที่สุดในโลก
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็เลือกทำเลได้ลึกลับดีมาก อยู่บนที่ราบสูงในสกอตแลนด์ แล้วก็ใช้คาถามากมายเลย เพื่อพรางตาจากพวกมักเกิล
ใช่ใช่ที่ว่ามักเกิลจะมองเห็นเป็นแค่ซากปรักหักพังเก่าๆ มีป้ายเตือนอันตรายอะไรแบบนี้
ถูกต้องครับ ตัวปราสาทเองก็มีความซับซ้อน มีมนต์ทำให้บันไดเคลื่อนที่ได้ ห้องต่างๆ เปลี่ยนแปลงไปมาได้ แม้แต่ดัมเบิลดอร์เองก็ยอมรับว่ายังไม่รู้ความลับทั้งหมดของ Hogwarts เลย อย่างห้องต้องประสงค์ Room of Requirement นี่ก็ไม่มีใครรู้ที่มาแน่ชัดจริง
แล้วชื่อ Hogwarts ล่ะคะ มีที่มาที่ไปไหมคะ
ๆ มีเรื่องเล่าครับ ว่ามาจากความฝันของโรวินาเรเวนคลอที่ฝันเห็นหมูตัวเมียมีหูดวอจี้ฮอกนำทางเธอไปยังหน้าผาริมทะเลสาบ ที่ต่อมากลายเป็นที่ตั้งโรงเรียน แต่อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงแค่ไหนนะครับ อาจจะเป็นแค่ตำนานที่เล่าต่อๆกันมา
จุดสำคัญเลยคือความขัดแย้งระหว่างผู้ก่อตั้งทั้ง 4 ใช่ไหมคะ ที่ทำให้เกิดการแบ่งบ้านขึ้นมา
มีความเห็นต่างเรื่องคุณสมบัติ โดยเฉพาะซาลาซาสลิธีริน ที่ยืนกรานหัวชนฝาเลยว่า ควรจะรับเฉพาะนักเรียนที่มาจากตระกูลเลือดบริสุทธิ์ pure blood เท่านั้น
ซึ่งอีก 3 คนไม่เห็นด้วย โดยเฉพาะกอดริกวิฟินดอร์ที่เป็นเพื่อนสนิทกับสลิธีรินที่สุด
ครับ ว่ากันว่าถึงขั้นมีการประลองเวทมนต์กันเลยทีเดียว สุดท้ายสลิธีรินก็เป็นฝ่ายออกจากโรงเรียนไป แต่ก่อนไปก็แอบสร้างห้องแห่งความลับ Chamber of Secret ทิ้งไว้
พร้อมกับบาซิลิส สัตว์ร้ายข้างใน เพื่อรอทายาทที่แท้จริงมาเปิดห้อง แล้วก็กวาดล้างนักเรียนที่ไม่คู่ควร หรือก็คือพวกที่เกิดจากมักเกิล
นั่นคือตำนานที่เล่าขานกันใน Hogwarts ครับ ส่วนบ้านอื่นๆ ก็มีเรื่องราวของตัวเอง อย่างบ้านเรเวนคลอ ก็มีโศกนาฏกรรมของตัวโรเวนาเรเวนคลอเอง กับลูกสาวเฮเลนาเรเวนคลอ
อ๋อ เฮเลนาที่ขโมยมงกุฎของแม่หนีไปเพราะอิจฉาความฉลาดของแม่
ใช่ครับ และตอนหลังโรเวนาป่วยใกล้ตาย ก็ส่งชายคนหนึ่งที่หลงรักเฮเลนาอยู่ คือบารอนเลือด Bloody Baron ไปตามเธอกลับมา แต่เฮเลนาปฏิเสธ บารอนเลือดก็โกรธจนพลั้งมือฆ่าเธอตาย
แล้วบารอนเลือดก็เสียใจจนฆ่าตัวตายตาม กลายเป็นผีประจำบ้านสลิธีริน ส่วนเฮเลนาก็กลายเป็นผีประจำบ้านเรเวนคลอหรือเลดี้สีเทา
The Grey Lady ถูกต้องครับ เรื่องราวค่อนข้างเศร้าเลยทีเดียว ส่วนบ้าน Hufflepuff อันนี้จะสะท้อนคุณลักษณะของ Helga Hufflepuff ครับ คือเน้นเรื่องความภักดี ความยุติธรรม ความอดทน และการทำงานหนัก
ดูเป็นบ้านของคนดีมีน้ำใจนะคะ
ครับ เฮลกานี่แหละครับที่เป็นคนนำเอลฟ์ประจำบ้านมาทำงานในครัวที่ Hogwarts เพื่อให้พวกมันมีสภาพการทำงานที่ดีขึ้น ไม่ถูกกดขี่เหมือนที่อื่นๆ เธอยังเก่งเรื่องคาถาเกี่ยวกับอาหารด้วย สูตรอาหารอร่อยๆ ในงานเลี้ยงที่ Hogwarts หลายอย่าง ก็มาจากเธอนี่แหละครับ
น่ารักจังค่ะ สุดท้ายคือบ้านกริฟฟินดอร์ของกอดริก ผู้ก่อตั้งที่ดูเหมือนจะเป็นผู้นำกลุ่ม แล้วก็เน้นเรื่องความกล้าหาญ
ครับกอดริกกริฟฟินดอร์ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักประลองฝีมือที่เก่งที่สุดในยุคนั้น ใช้ได้ทั้งไม้กายสิทธิ์และก็ดาบเลย มรดกสำคัญที่ทิ้งไว้ก็คือดาบแห่งกริฟฟินดอร์ที่มีความสามารถพิเศษคือดูดซับพลังที่ทำให้มันแข็งแกร่งขึ้นได้
อย่างตอนที่แฮร์รี่ใช้ฆ่าบาซิลิส ดาบก็ดูดซับพิษบาซิลิสเข้าไปด้วย
ใช่ครับ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญมากๆเลยคือ หมวกคัดสรร
อ๋อ หมวกพูดได้ในตำนาน ที่มาของหมวกนี่ก็น่าสนใจนะคะ ไม่ใช่แค่หมวกธรรมดา
ไม่ธรรมดาเลยครับ ว่ากันว่าเกิดจากการที่ผู้ก่อตั้งทั้ง 4 คนร่วมกันร่ายคาถาใส่หมวกใบนี้ ซึ่งเดิมเป็นหมวกของกอดริกเอง เพื่อให้มันทำหน้าที่คัดเลือกนักเรียนเข้าบ้านต่างๆ แทนพวกเขา หลังจากที่พวกเขาเสียชีวิตไปแล้ว
เหมือนกับว่าหมวกมันบรรจุสติปัญญาความคิดของผู้ก่อตั้งทั้ง 4 เอาไว้ เลยสามารถมองทะลุเข้าไปในใจของเด็กๆ ได้ว่าเหมาะกับบ้านไหนที่สุด
ประมาณนั้นเลยครับ เป็นนกลไกที่ฉลาดมากๆ ในการรักษาคุณลักษณะของแต่ละบ้านไว้
นอกจาก Hogwarts แล้ว อีกสถาบันที่แบบสำคัญมากๆ ในโลกเวทมนต์ก็ต้องเป็นธนาคารใช่ไหมคะ Gringotts
นี่คือศูนย์กลางทางการเงินของโลกเวทมนต์ในอังกฤษเลย ก่อตั้งปี 1474 โดยกอบลินชื่อกริงกอตส์
ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ตรงตรอกไดอะกอนเลยนะคะ ตึกสีขาวๆสูง
ครับ ประตูทองแดง ประตูเงิน มีคำเตือนสลักไว้ขู่โจรเสร็จสรรพ ข้างในก็เป็นโถงหินอ่อนกว้างใหญ่ บริหารงานโดยกอบลินเป็นหลัก ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความเข้มงวดเรื่องความปลอดภัย
ๆ ระบบความปลอดภัยนี่คือแบบสุดยอดเลยใช่ไหมคะ ห้องนิรภัยอยู่ใต้ดินลึกลงไปอีก
ลึกมากครับ ต้องนั่งรถรางความเร็วสูงลงไป มีทั้งกุญแจเวทมนต์ ต้องให้กอบลินพาเข้าไป บางห้องนิรภัยที่ความปลอดภัยสูงมากๆ ก็จะมีมาตรการป้องกันพิเศษอีก
อย่างเช่น
อย่างน้ำตกถอดถอนจอมโจร Thieves Downfall ที่ล้างคาถาพรางตัวออกหมด หรือคำสาปจิมิโน ที่ทำให้ของที่ถูกขโมยมันเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ เป็นของปลอม แล้วก็คำสาปฟลาครานเต้ ที่ทำให้วัตถุร้อนจัดเหมือนโดนเผาเวลาถูกสัมผัสโดยไม่รับอนุญาต
โหดมากค่ะ แล้วก็มีมังกรเฝ้าด้วย อย่างที่แฮร์รี่ รอน เฮอร์ไมโอนี่เจอตอนเข้าไปขโมยฮอคครักซ์ถ้วยของฮัฟเฟิลพัฟ
ใช่ครับ เป็นมังกรพันธุ์ Ukrainian Iron Belly เลยทีเดียว ใช้เฝ้าห้องนิรภัยระดับความปลอดภัยสูงสุด ระบบเงินตราก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะ แกเลียนทอง ซิกเกิลเงิน แล้วก็ขนุดทองแดง
อัตราส่วนแปลก ๆ ที่จำยากๆ 1 แกเลียนเท่ากับ 17 ซิกเกิล 1 ซิกเกิลเท่ากับ 29 คนุต
ใช่ครับ <laughs> มันดูไม่ลงตัวแต่ก็ทำให้โลกเวทมนต์ดูมีรายละเอียดเฉพาะตัวดี กริงกอตส์ยังรับแลกเงินมักเกิลด้วยนะ อย่างตอนพวกเกรนเจอร์ไปแลกเงินก่อนเปิดเทอม แล้วก็เก่งมากเรื่องการแยกแยะโลหะมีค่าปลอม อย่างทองของพวกคอนที่จะหายไปเองในไม่กี่ชั่วโมง กอบลินที่กริงกอตส์ดูออกหมด
โห รายละเอียดเยอะมากจริง ๆ ค่ะ สมกับเป็นโลกที่สร้างขึ้นมาอย่างดีเลย กลับมาที่โลกความจริงกันบ้างดีกว่า เส้นทางการตีพิมพ์หนังสือเล่มแรกนี่ก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยใช่ไหมคะ
ไม่เลยครับ ลำบากพอสมควรเลย หลังจากเขียน 3 บทแรกเสร็จ โรลลิงก็ลองส่งไปให้ตัวแทนวรรณกรรม literary agent หลายๆ คนดู แต่ก็โดนปฏิเสธกลับมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า
จนกระทั่งมีคนหนึ่งสนใจ
ใช่ครับ คือคริสโตเฟอร์ลิตเทิลที่ตอบกลับมาว่าสนใจอยากอ่านต้นฉบับเต็มๆ โรลลิงเคยบอกว่า จดหมายตอบรับฉบับนั้นเป็นจดหมายที่ดีที่สุดที่เคยได้รับในชีวิตเลยทีเดียว
ฟังแล้วก็ดีใจแทนเลยนะคะ แต่ถึงจะได้ตัวแทนแล้วก็ยังไม่ได้ตีพิมพ์ทันทีอีก
ยังครับ ตัวแทนเองก็ต้องใช้เวลาอีกเป็นปีเหมือนกัน กว่าจะหาสำนักพิมพ์ที่ยอมรับต้นฉบับนี้ได้ คือสำนักพิมพ์ Bloomsbury
ซึ่งตอนนั้นยังเป็นสำนักพิมพ์เล็ก ๆ อยู่เลย
ใช่ครับ ค่อนข้างใหม่เลยตอนนั้น แล้วก่อนจะมาถึง Bloomsbury เนี่ย ต้นฉบับก็ถูกปฏิเสธจากสำนักพิมพ์อื่นๆมาก่อนหน้านั้นอีกหลายแห่งเลยครับ
แล้วที่ Bloomsbury นี่ก็มีเรื่องเล่าเบื้องหลังด้วยใช่ไหมคะ ที่ว่าจริง ๆ แล้วคนที่อ่านแล้วชอบคนแรกไม่ใช่บรรณาธิการ แต่เป็นลูกสาวของประธานสำนักพิมพ์
เรื่องนี้ดังมากครับ ใช่เลยนอยเจลนิวตันประธานของ Bloomsbury ตอนนั้น เอาต้นฉบับกลับไปให้ลูกสาววัย 8 ขวบ ชื่ออลิสลองอ่านดู ปรากฏว่าอลิสชอบมาก อ่านจบบทแรกแล้วก็รบเร้าพ่อขอบทต่อไปอ่านทันทีเลย
โห เด็ก8ขวบเป็นคนการันตี
<laughs> ประมาณนั้นเลยครับ สัญญาณที่ดีมากๆทำให้ Bloomsbury ตัดสินใจรับพิมพ์ในที่สุด
แต่ถึงจะรับพิมพ์แล้วก็ยังไม่ได้คาดหวังว่าจะดังเปรี้ยงปร้างอะไรขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะ เห็นว่าเงินค่าต้นฉบับล่วงหน้า Advance ที่ Rowling ได้นี่ก็น้อยมาก แถมจำนวนพิมพ์ครั้งแรกก็น้อยนิดเดียว
น้อยแบบน้อยจริง ๆ ครับ ค่าต้นฉบับล่วงหน้าแค่ 2,500 ปอนด์เอง ส่วนยอดพิมพ์ครั้งแรก First Print Run เนี่ยแค่ 500 เล่มเท่านั้นเอง
ฮะ500เล่มเองเหรอคะ
ครับ 500 เล่มถ้วน ซึ่งในจำนวนนั้น 300 เล่มถูกส่งตรงไปให้ห้องสมุดต่างๆ ด้วยซ้ำ แสดงว่าสำนักพิมพ์ไม่ได้คิดเลยว่าหนังสือเล่มนี้มันจะขายดีแบบถล่มทลายได้ขนาดนี้
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ เมื่อเทียบกับยอดขายหลายร้อยล้านเล่มทั่วโลกตอนนี้ แล้วชื่อผู้เขียน J.K. Rowling นี่ก็มีที่มาเหมือนกันใช่ไหมคะ ไม่ใช่ชื่อจริง ๆ ทั้งหมด
ใช่ครับ ชื่อจริงของเธอคือโจอาน โรลลิงไม่มีชื่อกลาง แต่ทาง Bloomsbury แนะนำว่าการใช้ชื่อย่อเป็นตัวอักษร อาจจะฟังดูดึงดูดผู้อ่านเด็กผู้ชายได้ดีกว่าใช้ชื่อผู้หญิงเต็ม
อ๋อ กลยุทธ์การตลาดนิดหน่อย
ๆครับ เธอเลยเลือกตัว K มาจากชื่อคุณย่าคือแคทลีน เติมเข้าไปกลายเป็น J.K. Rowling อย่างที่เรารู้จักกัน ส่วนชื่อหนังสือที่เปลี่ยนในอเมริกาจาก Harry Potter and the Philosopher's Stone เป็น Harry Potter and the Sorcerer's Stone อันนี้ก็เป็นคำขอของสำนักพิมพ์ Scholastic ในอเมริกาครับ เขาคิดว่าคำว่า sorcerer พ่อมด มันจะสื่อถึงเวทมนต์ได้ชัดเจน ตรงไปตรงมามากกว่าคำว่า philosopher นักปราชญ์สำหรับตลาดเด็กอเมริกัน
น่าคิดเหมือนกันนะคะว่าทำไมสำนักพิมพ์อื่นๆ ก่อนหน้า Bloomsbury ถึงปฏิเสธกันหมดเลย มีการวิเคราะห์กันไหมคะว่าอาจจะเพราะอะไร
ก็มีการคาดเดากันไปต่างๆ นานาครับ บางคนก็มองว่าช่วงต้นเรื่องมันอาจจะดำเนินเรื่องช้าไปนิดนึง การปูเรื่องมันเน้นการบอกเล่ามากกว่าแสดงให้เห็นในช่วงแรกๆ
อืม
การเปิดเรื่องก็ไม่ได้เริ่มที่ตัวแฮร์รี่ทันที แต่ไปเริ่มที่ครอบครัวเดอร์สลีย์ซึ่งเป็นตัวละครที่แบบไม่น่ารักเอาซะเลย อาจจะทำให้คนอ่านบางกลุ่มรู้สึกไม่อยากอ่านต่อ หรือบางคนก็ชี้ไปที่การนำเสนอภาพลักษณ์ตัวละครอ้วนอย่างดัดลีย์ในแง่ลบ ซึ่งอาจจะดูเป็นการเหมารวมไปนิดนึง แต่ก็ยากจะบอกได้แน่ชัดครับว่าเหตุผลจริง ๆ คืออะไร
มีเรื่องขำๆว่าในบทสรุปย่อที่ส่งไปมีพิมพ์ผิดด้วยเหรอคะคำว่า astronomy
ใช่ครับ มีคนตาดีไปเจอว่าใน synopsis ที่ส่งให้ตัวแทน พิมพ์คำว่า astronomy ดาราศาสตร์ผิดเป็น astronomy แต่ก็ไม่น่าจะมีผลอะไรกับการตัดสินใจขนาดนั้นมั้งครับ
แล้วตัว Rowling เองล่ะคะ ถ้ามีวิธีการทำงานหรือกระบวนการเขียนยังไงบ้าง พอมีข้อมูลไหมคะ
เธอเคยให้สัมภาษณ์ไว้บ้างครับว่า พยายามจะเริ่มเขียนให้ได้ก่อน9โมงเช้าที่ห้องทำงานส่วนตัวที่สร้างแยกไว้ในสวนหลังบ้าน ชอบเปิดเพลงคลาสสิกคลอเบาๆ แต่ไม่ชอบให้มีเสียงคนพูดมารบกวนสมาธิ
ยกเว้นเสียงในร้านกาแฟที่เคยชอบไปนั่งเขียน
ใช่ครับ เสียงบรรยากาศจอดแจในร้านกาแฟนี่โอเค แต่พอเริ่มดังมีคนจำได้ก็คงไปนั่งเขียนแบบนั้นลำบากแล้วล่ะครับ
เห็นว่าดื่มชาเยอะมากด้วย
ครับ วันละ8-9 แก้วเลย แล้วก็ชอบกินป๊อปคอร์นตอนเขียนเพราะมันไม่เลอะมือเลอะคีย์บอร์ดดี
<laughs> ค่ะ เข้าใจได้ค่ะ แล้วเรื่องการวางพล็อตกับตัวละครล่ะคะ อันไหนมาก่อน
เธอบอกว่าส่วนใหญ่แล้วพล็อตเรื่องจะมาก่อนครับ แต่บางทีตัวละครที่สร้างขึ้นมาก็มีชีวิตชีวา มีมิติของตัวเองจนสามารถนำไปสู่พล็อตย่อยๆ หรือมุมมองใหม่ๆ ได้เหมือนกัน แต่สิ่งที่เธอเน้นย้ำเสมอเลยคือ การวางแผนครับสำคัญมาก
สำคัญขนาดนั้นเลย
สำคัญมากครับ เธอเคยพูดติดตลกประมาณว่า ครูของคุณพูดถูกนะ วางแผนงานซะ คือเธอจะเห็นภาพรวม เห็นจุดต่างๆ ในหัวค่อนข้างชัดเจน แล้วค่อยๆ พยายามถ่ายทอดมันออกมาเป็นตัวหนังสือ ซึ่งกระบวนการแก้ไปแก้มานี่เป็นเรื่องปกติมาก บางวันอาจจะเขียนได้น้อยมาก บางวันก็ไหลลื่น เขียนได้เป็นพันๆคำ
มีเคล็ดลับส่วนตัวอะไรอีกไหมคะ
เธอชอบเขียนร่างแรกด้วยลายมือก่อนครับ ใช้ปากกาสีดำ เขียนบนกระดาษที่มีเส้นบรรทัดแคบๆ แล้วค่อยเอามาพิมพ์ลงคอมพิวเตอร์เพื่อแก้ไข ปรับปรุงอีกที
อ๋อ มีเรื่องเล่าด้วยนี่คะว่า ชื่อบ้าน Hogwarts ทั้ง 4 นี่จดครั้งแรกไว้บนถุงอาเจียนบนเครื่องบิน
<laughs> ใช่ครับ กริฟฟินดอร์ ฮัฟเฟิลพัฟ เรเวนคลอ สลิธีริน นี่ก็จดไว้บนถุงอาเจียนเลย แสดงว่าไอเดียมันมาได้ทุกที่ทุกเวลาจริง
ทัศนคติของเธอต่อการเขียน การเผชิญหน้ากับคำวิจารณ์หรือความล้มเหลวต่างๆ นี่ก็น่าสนใจนะคะ
ๆ ครับ เธอมองว่าการถูกปฏิเสธ หรือโดนวิจารณ์เนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของอาชีพนักเขียนอยู่แล้ว การรับฟังความคิดเห็นที่มีเหตุผลก็เป็นประโยชน์นะ แต่สุดท้ายแล้วนักเขียนต้องเชื่อมั่นในงานของตัวเอง และก็ลุกขึ้นสู้ต่อไปให้ได้ เธอบอกว่าจริง ๆ แล้วนักวิจารณ์ที่โหดที่สุด ก็คือเสียงเล็กๆ ในหัวของตัวเองนี่แหละ
อืม จริงค่ะ
ช่วงแรก ๆ ที่ยังไม่ดัง ยังไม่มั่นใจ เธอก็เคยท้อจนแบบหยุดเขียนไปเป็นสัปดาห์สัปดาห์เหมือนกัน ซึ่งนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ใช้เวลานานถึง 7 ปี ตั้งแต่ได้ไอเดียครั้งแรกบนรถไฟ จนกระทั่งหนังสือเล่มแรกได้ตีพิมพ์
7 ปีนี่นานเหมือนกันนะคะ ส่วนหนึ่งก็เพราะความไม่มั่นใจนี่เอง
ใช่ครับ แต่เธอก็มองย้อนกลับไปในแง่บวกนะ ว่าความล้มเหลวต่างๆ ในชีวิตช่วงนั้น ทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องการงาน มันเหมือนเป็นการปอกเปลือกสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปทำให้เธอมีสมาธิ มีโฟกัสกับงานเขียน ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเธอจริง ๆ ในตอนนั้น
มีคำพูดหนึ่งที่ทรงพลังมากเลยนะคะ ที่เธอบอกว่า ก้นเหวกลายเป็นฐานที่มั่นคงให้ฉันได้สร้างชีวิตใหม่ขึ้นมา
ใช่ครับ Rock bottom became the solid foundation on which I rebuilt my life. แล้วเธอก็ย้ำว่าการกลัวความล้มเหลวเนี่ยเป็นเหตุผลที่แย่ที่สุดเลย ที่จะไม่ลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองควรจะทำ
เป็นมุมมองที่ให้กำลังใจดีมากๆเลยค่ะ ทีนี้ขอขยับมาดูสถานการณ์ปัจจุบันกันบ้างนะคะ คือถึงแม้หนังสือชุดหลัก 7 เล่มจะจบไปนานแล้ว แต่จักรวาล Harry Potter ก็ยังขยายตัวออกไปไม่หยุดเลย
ไม่หยุดจริง ๆ ครับ มีทั้งละครเวที Harry Potter and the Cursed Child ที่เล่าเรื่องรุ่นลูกต่อ ซึ่งก็ได้รับความนิยมมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็มีหนังชุด Fantastic Beasts ที่ย้อนไปเล่าเรื่องในอดีตก่อนสมัยแฮร์รี่
ครับ ถึงแม้ภาคหลัง ๆ อาจจะเสียงตอบรับไม่เปรี้ยงเท่าภาคแรก ๆ ก็ตาม แล้วก็มีสวนสนุก The Wizarding World of Harry Potter ในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกเลย ซึ่งล่าสุดก็เพิ่งมีภาพ concept art ของโซนใหม่ คือโซนกระทรวงเวทมนต์ Ministry of Magic ที่กำลังจะเปิดที่สวนสนุก Epic Universe ของ Universal Orlando ออกมาให้เห็นกันด้วย น่าตื่นเต้นมาก
โหน่าไปมากค่ะ แล้วก็ยังมีวิดีโอเกมอย่าง Hogwarts Legacy ที่แบบฮิตถล่มทลายไปเมื่อปีก่อน
ใช่ครับ ประสบความสำเร็จมาก ๆ ทั้งยอดขายและคำวิจารณ์ นอกจากนี้ตัว Rowling เองก็ยังมีงานเขียนอื่น ๆ ที่ไม่เกี่ยวกับจักรวาล Harry Potter โดยตรงออกมาเรื่อย ๆ ด้วย อย่างนิยายผู้ใหญ่ The Casual Vacancy
อ๋อ แล้วก็นิยายสืบสวน ชุด Cormoran Strike ที่เธอเขียนในนามปากกาโรเบิร์ต กัลเบรธใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ชุดนี้ก็ได้รับความนิยมมากเหมือนกัน แล้วก็มีนิทานสำหรับเด็กอย่าง The Eagle กับ The Christmas Pig ด้วย
เรียกว่ายัง active ในวงการเขียนตลอดเลยนะคะ แต่ในช่วงหลังๆ มานี้ก็ดูเหมือนจะมีประเด็นความตึงเครียดบางอย่างเกิดขึ้นเหมือนกัน โดยเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่าง Rowling กับ Warner Bros. Discovery ผู้สร้างหนังใช่ไหมคะ
ครับ มีรายงานข่าวออกมาเรื่อย ๆ เลย โดยอ้างแหล่งข่าววงใน อย่างนักข่าวสายบันเทิงเจฟฟรีย์ สไนเดอร์ที่บอกว่าทาง WB อาจจะกำลังพิจารณาหาทางที่จะซื้อลิขสิทธิ์ Harry Potter ทั้งหมดคืนมาจาก Rowling เลย
ซื้อคืนทั้งหมดเลยเหรอคะ ทำไมล่ะคะ มีเหตุผลอะไรเบื้องหลัง
เหตุผลหลักๆ ที่นักข่าวหรือนักวิเคราะห์เขามองกัน ก็คือเรื่องจุดยืนแล้วก็ความคิดเห็นของ Rowling ในประเด็นเกี่ยวกับเพศสภาพ gender identity ครับ ซึ่งมันก่อให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างมากในสังคมตะวันตก แล้วก็ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของแฟรนไชส์ในสายตาของคนบางกลุ่มไปบ้าง
อืม เข้าใจค่ะ
นอกจากนี้มันก็ส่งผลไปถึงความสัมพันธ์กับนักแสดงหลักชุดเดิมด้วย ทั้ง Daniel Radcliffe Harry Emma Watson Hermione แล้วก็ Rupert Grint Ron ทั้ง 3 คนออกมาแสดงจุดยืนที่ไม่เห็นด้วยกับความคิดเห็นของ Rowling ในประเด็นนี้อย่างชัดเจน
ซึ่งก็ทำให้การจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งเพื่อทำโปรเจกต์ในอนาคต อย่างที่เคยลือกันว่าจะสร้างหนังจากละครเวที Cursed Child ดูจะเป็นไปได้ยากขึ้น
ใช่ครับ มันดูยากขึ้นเยอะเลย เพราะนักแสดงหลักอาจจะไม่สะดวกใจที่จะกลับมาร่วมงานด้วย สถานการณ์มันก็เลยดูซับซ้อนขึ้นอำนาจในการควบคุมความสร้างสรรค์ Creative Control สูงมาก มีอำนาจยับยั้ง Veto Power ในหลาย ๆ เรื่องเลยล่ะครับ ว่ากันว่าแม้กระทั่งรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ อย่างเมนูอาหารในสวนสนุก เธอก็ต้องอนุมัติด้วย
โห ละเอียดมาก
ครับทำให้การทำงานร่วมกันมันอาจจะมีความตึงเครียดได้ง่ายขึ้น ถ้ามีความเห็นไม่ตรงกันในประเด็นใหญ่ ๆ ก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวลือออกมาแล้วว่า WB พยายามจะขอซื้อสิทธิ์ทั้งหมดคืน แต่ Rowling ตั้งราคาสูงมากจนตกลงกันไม่ได้ สุดท้าย WB เลยต้องเบนเข็มไปทำโปรเจกต์ซีรีส์ reboot ทาง HBO Max แทน ซึ่งจะเป็นการนำหนังสือทั้ง 7 เล่มมาสร้างใหม่ทั้งหมดเลย
อ๋อ ที่กำลังจะสร้างนั่นเอง แล้วโอกาสที่ WB จะซื้อสิทธิ์คืนได้จริง ๆ นี่มีมากน้อยแค่ไหนคะ
เธอกับสตูดิโอดูจะมีความกระอักกระอ่วนตึงเครียดกว่าแต่ก่อนพอสมควรเลยครับ ก็คงเป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันต่อไปยาวๆ ครับว่าจะคลี่คลายไปในทิศทางไหน
โห เป็นการเดินทางที่ยาวนาน แล้วก็มีเรื่องราวเบื้องหลังที่ซับซ้อนน่าติดตามมาก ๆ เลยนะคะ ตั้งแต่ไอเดียแรกที่ผุดขึ้นมาบนรถไฟ การต่อสู้ดิ้นรนส่วนตัวของผู้เขียน การสร้างโลกที่เต็มไปด้วยรายละเอียด แรงบันดาลใจจากหลาย ๆ ที่ ผ่านความยากลำบากกว่าจะได้ตีพิมพ์ จนกลายมาเป็นปรากฏการณ์ระดับโลกแบบนี้
ครับผม
แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ ส่วนตัวคิดว่าอย่างน้อยๆ มันก็พิสูจน์ให้เห็นถึงพลังของเรื่องเล่าที่ดี พลังของจินตนาการที่มันยิ่งใหญ่จริง ๆ นะคะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ ความสำเร็จมหาศาลของ Harry Potter เนี่ย มันไม่ได้มาจากแค่ปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งหรอก แต่มันคือการผสมผสานที่แบบลงตัวมากๆจริง
เช่นอะไรบ้างคะ
ๆ ก็ทั้งการเล่าเรื่องที่มันจับใจคนอ่าน เข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกพื้นฐานของมนุษย์ได้ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก มิตรภาพ การสูญเสีย การเติบโต การต่อสู้ระหว่างความดีความชั่ว การสร้างโลก world building ที่มันทั้งมีเสน่ห์ น่าเชื่อถือ มีรายละเอียดให้ดำดิ่งลงไปได้ไม่รู้จบ การหยิบยืมแรงบันดาลใจจากรากฐานทางวัฒนธรรม ตำนานเทพนิยายที่คนอ่านรู้สึกคุ้นเคย แล้วก็จังหวะเวลาด้วยครับ มันออกมาในช่วงเวลาที่เหมาะสมตอบโจทย์ความต้องการของผู้อ่าน โดยเฉพาะกลุ่มเด็กและเยาวชนในยุคนั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบพอดี
สุดท้ายนี้ แม้ว่าวันนี้เราจะพยายามแกะรอยเบื้องหลังกันมาพอสมควรแล้วนะคะ แต่คำถามที่น่าคิดต่อไปก็คือ แล้วอะไรคือแก่นแท้จริง ๆ ของความมหัศจรรย์ ที่ทำให้ Harry Potter มันยังคงยืนยง เป็นที่รัก สร้างแรงบันดาลใจทำให้คนทั่วโลกอยากกลับไปเยี่ยมเยือนโลกเวทมนต์ใบนี้ครั้งแล้วครั้งเล่า
เป็นคำถามที่ดีครับ
แล้วมันยังมีแง่มุมไหนของจักรวาลนี้ที่ยังซ่อนเร้นรอให้เราไปสำรวจค้นพบอีกหรือเปล่า ก็คงเป็นคำถามที่ทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ลองกลับไปขบคิดกันดูนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ